หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชั่วชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูจะรู้ว่าใครมา ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของการอ่านกับดิฉันเด็กหญิงพลพัฒน์ขำหล่อ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/7 โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ ดิฉันเป็นตัวแทนชมรมยุวบรรณารักษ์น้อย วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำหนังสือดีๆ ที่อยู่ในห้องสมุดมีชีวิตของโรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ของเรา ซึ่งหนังสือดีๆ อ่านได้ทั้งห้องออนไลน์ และห้องสมุดมีชีวิตของเรา จุดประสงค์การแนะนำหนังสือมีดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนได้อ่านหนังสือใหม่ๆในห้องสมุด 2. เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างอย่างเป็นประโยชน์ 3. เพื่อให้นักเรียนฝึกนิสัยรักการอ่าน ดิฉันได้อ่านนิทานเรื่องนี้ดูแล้ว เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเลยนะคะ ได้ความรู้สึกอารมณ์จากตัวละครต่างๆ ได้ความรู้เรื่องโรคตาแดง นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า หมูตาแดง ผู้แต่งคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประชุมพรสุวรรณตรา หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปท่องโลกการอ่านพร้อมๆกันได้เลย
วันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย วันนี้โรงเรียนเราสะอาดจังเลยนะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้ลูกหมูไม่มานะ
สงสัยจะไม่สบายนะ เอ๊ะ เมื่อวานมาโรงเรียนปกติก็ดีอยู่นะ
เย็นนี้ฉันจะไปแวะบ้านลูกหมูถามดูนะ บ้านฉันอยู่ใกล้ๆบ้านลูกหมู
ดีเลยดีเลย
ดีเลยดีเลย
เย็นวันนั้นไดโนเสาร์เดินไปบ้านลูกหมู พบแม่หมูยืนอยู่ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน
สวัสดีครับ ลูกหมูเป็นอะไร ทำไมถึงไม่มาโรงเรียนล่ะครับ
ลูกหมูเป็นโรคตาแดงจ้า ไดโนเสาร์เข้าบ้านก่อนเร็ว ลูกหมูยังไปโรงเรียนไม่ได้ เพราะถ้าไปโรงเรียนจะทำให้เพื่อนๆติดโรคตาแดงได้จ้ะ โรคตาแดงทำให้ตาอักเสบ เคืองตา น้ำตาไหล ตาจะแดงเรื่อ แมงหวี่ชอบมาตอม และเป็นตัวแพร่เชื้อไปยังคนอื่นๆจ้ะ
เด็กๆที่ไม่ชอบล้างมือ เมื่อขยี้ตาอาจจะทำให้ติดโรคตาแดง และคนที่ชอบไปแตะเนื้อต้องตัวของคนที่เป็นโรคตาแดง อาจจะทำให้ติดโรคตาแดงได้เช่นกัน
แม่พาลูกหมูไปหาคุณหมอ คุณหมอให้ยาหยอดตา และสั่งให้พักผ่อนจนกว่าจะเป็นปกติจ้ะ
เพื่อนๆบ่นคิดถึงลูกหมูกันใหญ่เลย
ขอบคุณนะที่คิดถึงเรา เราก็คิดถึงเพื่อนๆเหมือนกัน
ถ้าลูกหมูหายดีแล้วแม่จะทำขนมฝากลูกหมูไปให้เพื่อนๆทุกคนที่โรงเรียนนะจ๊ะ
ขอบพระคุณมากครับ ลูกหมูแล้วกลับบ้านก่อนนะ
โอเค บ๊ายบาย
นิทานเรื่องนี้จบลงแล้ว ทุกท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ สงสารลูกหมูตาแดงกันบ้างหรือเปล่าที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆ หวังว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่านทุกท่านนะคะ ทุกท่านสนใจหนังสือดีๆแบบนี้ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาใช้ห้องสมุดมีชีวิตของเรา เปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ ดิฉันตัวแทนชมรมยุวบรรณารักษ์น้อย ขอจบการนำเสนอหนังสือไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ